ทำนายฝัน ฝันเห็นขี้ เห็นอุจจาระ ฝันว่าได้จับขี้ หากใครฝันเห็นขี้ เห็นอุจจาระ ทำนายฝันว่าช่วงนี้ท่านจะได้เงินก้อนโตจากหน้าที่การงาน การเสี่ยงโชคดี มีโชคลาภ แต่ระวังจะเกิดปากเสียงกับคนใกล้ชิด โบราณได้ทายว่าจะได้พบเพื่อนต่างเพศโดยบังเอิญ ความรักท่านควรระวังการมีปากเสียงกับคู่ครอง ความรักมีอุปสรรคทำให้ท่านต้องคิดมาก การงานจะเกิดเรื่องติดๆขัดๆจากผู้ร่วมงาน โดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานกับพี่น้องเครือญาติ จะมีคนมาทาบทามให้ท่านไปร่วมงานด้วย ด้านการเงินค่อนข้างนิ่ง รายได้อาจหดหาย ระวังอย่าให้ความเครียดเพิ่มขึ้นจนเป็นปัญหาในเรื่องสุขภาพ แต่หากว่าใครฝันว่าตัวเองได้จับขี้ ทำนายฝันว่า สิ่งที่คิดไว้หรือกำลังคิดจะทำควรจะระงับยับยั้งเสีย มิฉะนั้นจะไม่เป็นผลดีแก่ตัวผู้ฝันและครอบครัว บางตำราก็ว่าผู้ฝันจะได้ลาภยศเพิ่มขึ้น จะมีความสุขทั้งครอบครัว อีกตำราก็จะทำนายว่าจะได้รับลาภจากสัตว์สี่เท้าสองเท้า หรือจะได้รับโชคในหน้าที่การงาน เลขเด็ด เลขนำโชค 2 ตัวได้แก่ 45 24 73 เลข 3 ตัวได้แก่ 556 544 272 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องมูเตลูชาแนลด้วยนะครับ